สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมบวกพรีวิวก่อนเกมนะครับ คืนนี้เรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกันบ่อยมาก <laughs> นะครับ คืนนี้ โอ้โห เอาจริงนะ ต่างทีมต่างก็ไม่ได้เต็มสูบขนาดนั้นนะฮะ วัดกันเลยที่กองหน้านะ เดี๋ยวไปพรีวิวจะหนักจะเต็มกันคืนนี้เวลาตีสามอีกแล้วครับ ต้องดูนะ <laughs> นะครับอ่ะส่วนข่าวอัปเดตวันนี้นะครับ มีข่าวราอูลอเซนซิโอนะครับ ก็เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมรายงานข่าวไปเนาะว่าแบบเดี๋ยวเรากำลังจะต่อสัญญากับอเซนซิโอใช่ไหม แต่นะฮะวันนี้มาก้าออกมาขยายความว่าจะต่อกี่ปีค่าเหนื่อยประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะ แล้วก็มีข่าวของพี่ฟูนะครับ หรือว่ามาเซโลนี่แหละเนี่ย <coughs> ก็ไปให้สัมภาษณ์นะครับ กับสื่อ วิทยุโทรทัศน์ทีวีนะครับ เขาก็พูดถึง ซีดานนะครับ แล้วก็พูดถึงมูรินโญ่ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพรีวิวก่อนเกมคืนนี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เวลาตีสามนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะ ก็อันนี้จริงขอทุกวันนะ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าไลค์น้อยไปหน่อย <laughs> นะ ขอช่วยกันหน่อย ขอช่วยกันหน่อยนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับอ่ะโอเค ก่อนอื่นขอไป Happy Birthday อันเดรลูนินก่อนหืม เห็นแบบนี้เพิ่งยี่สิบหก นะครับ อันเดรลูนินนะครับ ผู้รักษาประตูมือสองของเรานะฮะ ปัจจุบันก็อายุครบ ยี่สิบหก ปีบริบูรณ์นะฮะ เอ่อผม ผมอยากให้แกอดทนเนาะ <coughs> ผมว่า แฟนๆเรอัลมาดริดเนาะอยากให้แกอดทนกับทีมอยู่กับทีมไป เพราะว่า ทีโบกุกตัวเนี่ย คือเวลาแกเจ็บไปแล้วกลับมาเนี่ย เขาก็ทำผลงานได้ดีตลอด ก็นะ ก็มันเป็นแบบนี้แหละใช่ไหมบางทีมันก็มีข่าวว่าเอ้ยลูนินคิดจะย้ายแล้วมีทีมอื่นสนใจมาดริดอาจจะปล่อยหรือเปล่า แต่นะครับ ถ้าแกอดทนได้นะ อีก สองสาม ปีนะ ไม่แน่นะเว้ย เดี๋ยวจะได้เป็นมือหนึ่งอะนะ คือมาดริดคงไม่อยากไปหาแบบมือหนึ่งราคาแพงๆแล้ว ความรู้สึกผมนะ ผมว่าเนี่ยปั้นลูนินเนี่ยแน่นอนที่สุดนะครับ ขอให้เขาอดทนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าดูจาก รูปแบบนะครับในฤดูกาลนี้นะ คือเหมือนประมาณว่า เขาจะได้เล่นถ้วยโคปาเดลเรเป็นหลักเลยนะครับ เนาะจะได้ลงเป็นตัวจริงนั่นแหละนะครับถ้าไม่เจ็บนะส่วนถ้วยอื่นก็จะเป็นของอาทิโบกุกตัวไป นะครับอ่ะขอสู้ต่อไปนะอันเดรลูนินสักวันหนึ่งเดี๋ยวได้เป็นมือหนึ่งแหละนะครับ สองสามปี <laughs> ไม่น่าจะเกินนี้นะอ่ะโอเคนะครับขอไปเริ่มที่ <coughs> ข่าวของ ราอูลอาเซนซิโอกันหน่อยนะครับเป็นการรายงานของมาก้าซึ่งออกมาพูดถึงรายละเอียดนะครับในเงื่อนไขสัญญาที่เรอัลมาดริดกำลังจะยื่นให้ฉบับใหม่นี่แหละนะครับ มาก้าบอกว่าการต่อสัญญาของราอูลอาเซนซิโอเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้โดยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับและเขาเนี่ยจะได้สัญญาเพิ่มต่ออีกห้าปีปัจจุบันนะครับอาเซนซิโอมีสัญญาจนถึงปีสองพันยี่สิบหกนะอีกหนึ่งปีจริงๆนะครับผมซึ่งต่ออีกห้าปีก็บวกไปเลยครับอยู่กันยาวๆนะฮะ แล้วก็ส่วนค่าเหนื่อยเนี่ย อาเซนซิโอนะครับปัจจุบันเนี่ยรับนะอยู่กับเรอัลมาดริด ประมาณนะอันนี้คือการประมาณนะครับอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน ยูโรนะย้ำอีกทีนะ แปดหมื่นแปดพัน ยูโรต่อปีนะครับ <coughs> หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยูโรต่อสัปดาห์ ฟังแบบนี้เหมือนมันจะน้อยใช่ไหมแต่ถ้าแปลเป็นเงินไทยแล้วนะ แปดหมื่นแปดพัน ยูโรต่อปีเนี่ยก็สามล้านบาทต่อปี แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยูโรต่อสัปดาห์เนี่ยก็ ห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โหเป็นเราก็อยู่ได้แล้ว นะแต่ด้วยความเป็นนักเตะใช่ไหมค่าเหนื่อยมันก็จะมีลำดับขั้นอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวอาจจะคิดว่าผมเอาตัวเลขที่ไหนมาไม่รู้ผมพาไปดูเลยแล้วกันนะครับ มาตรงนี้นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับจากอ่า Salary Cap Salary Sport นะครับผมเขาก็เก็บอ่าพวกเกี่ยวกับเงินเดือนอ่าค่าจ้างอะไรพวกนี้แหละของบุคลากรนะครับแล้วก็อ่านักเตะด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมราอูลเนี่ยอยู่ใน top แปดนะครับ top แปดของนักเตะจากชุดกาซิยาต้องบอกก่อนนะว่าสัญญาฉบับปัจจุบันเนี่ยคือสัญญาฉบับกาซิยาซึ่งเนี่ยอย่างที่คนเห็นต่อสัปดาห์เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะ แต่ต่อปี แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อย อันนี้อันนี้แบบละเอียดนะผมเอาแค่ แปดหมื่นแปดพัน มากลมๆนะครับ และใครแพงสุด เซซ่าปาลาซิออสนะครับ สี่พันสี่ร้อย ยูโรต่อสัปดาห์ สองแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อย ต่อปี นะและสูงกว่านี้ก็คือจะกลายเป็นเอนริกเลยนะครับที่ได้หนึ่งล้านยูโรต่อปี นะใน ข้อสัญญาตรงนี้เมื่ออัปเกรดนะฮะอายุสัญญาบวกอีกห้าปีเนี่ย มาก้าเขาคาดการณ์ว่านะครับ ค่าเหนื่อยจะก้าวกระโดดเพราะว่าเป็นสัญญาฉบับแรกกับชุดใหญ่ด้วย นะ มาก้าคาดการณ์ว่าเขาอาจจะได้รับค่าเหนื่อยถึงสองล้านยูโรต่อปี หรือ สามหมื่นแปดพัน ยูโรต่อสัปดาห์ ถ้าแบบนี้ก้าวกระโดดไปโอ้โห กี่เท่าวะ ยี่สิบ เท่าหรือเปล่านะฮะสองล้านยูโรต่อปีเนี่ยก็เจ็ดสิบล้านบาทต่อปีนะครับ แล้วก็ สามหมื่นแปดพัน ยูโรต่อสัปดาห์เนี่ยก็หนึ่งล้านสามแสนบาทต่อสัปดาห์ ผมว่ามันมันดูเหมือนตัวเลขที่ไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมสองล้านยูโรต่อปีแล้วเนี่ย แต่คือถ้ามันเป็นสัญญาแบบนี้จริงนะถ้ามันเป็นจริงพูดถึงแบบนี้ก่อนนะโอ้โหมันคือก้าวกระโดดในชีวิตของราอูล อเซนซิโอเลย และถ้าสมมติสองล้านจริงแซงเอนริกไปแล้ว แซงบาเยโคไปด้วย ไปอยู่เทียบเทียบนะครับเกือบละเกือบถึงอันเดรลูนินละ โอ้โห มันต้องให้ว่ะคือถ้ามันเป็นจริงนะผมว่ายอมให้ไปเถอะ เขาอยู่กับทีมแน่ตอนนี้พี่มอสเลย New Sergio Ramos นะทุกคนน่าจะเห็นตรงกัน <coughs> คือไอ้ที่เราแซวว่า New Ramos เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เรานะ สื่อต่างประเทศนะฮะแล้วก็แบบแฟนบอลต่างประเทศนะเขาก็ไปแบบแซวไปคอมเมนต์กันนะว่าเนี่ย Genera- New Generation Sergio Ramos จริงๆนะครับ อ่ะขอให้ต่อสัญญาแล้วก็ให้ค่าเหนื่อยตามที่บอกแล้วกันสองล้านยูโรต่อปีนะครับแล้วเขาอยู่กับเรายาวๆแน่นอนนะ ดี เอ็น เอ นี่จัดเต็มนะครับ และไปต่อกันที่บทสัมภาษณ์นะครับของพี่ฟูหน่อยนะครับก็แขวนสตั๊ดไปแล้วนะครับล่าสุดก็มามาดริดใช่ไหมอ่ะก็ไปสัมภาษณ์กับสื่อเลยนะครับ สื่อที่เขาไปสัมภาษณ์นะครับก็เป็นรายการทีวีด้วยนะครับ ที่มีชื่อว่าเอล ออมิกูเอโรนะครับผมอันนี้เป็นสื่อทีวีแล้วก็เขาทำหลายสื่อนะเป็นออนไลน์ก็มีวิทยุพอดแคสต์ก็มีมีหมดนะครับ ก็พี่ฟูตอบสองเรื่องหลักๆนะครับเอาเรื่องแรกก่อนย้อนไปเลยสมัยมูรินโญ่นะครับที่มูรินโญ่คุมเรอัลมาดริดในณเวลานั้นนะครับมาเซโลบอกว่ามูรินโญ่เนี่ยสอนให้ผมเนี่ยเล่นอย่างดุดันมาก ผมเลยออยากได้บอลมาโดยตลอดแต่เขาสอนให้ผมว่าก่อนที่จะได้บอลเนี่ยคุณต้องแย่งให้ดีเสียก่อน เขาช่วยผมมากเลย เขาบอกผมว่าคุณเนี่ยไม่รู้วิธีป้องกันนะผมเนี่ยจะสอนคุณเองและจะทำให้คุณเนี่ยเก่งที่สุดและสิ่งนั้นโอ้โหมันดีมากๆนะครับตอนนั้นก็ประทับใจละนะฮะเปลี่ยนผ่านไปอีกยุคหนึ่งนะครับอันนี้ข้ามไปเลยนะข้ามไปเลยนะครับไม่ไม่มีอ่าคาร์โล อันเชล็อตติมาคั่นนะอันนี้ก็ข้ามไปที่นี่เลยซีดานเลยนะครับ ยุคซีดานมาเซโลก็ถูกถามนะครับเพราะว่าเป็นยุคสุดท้ายที่มาเซโลได้อยู่ใช่ไหม ยุคซีดานนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะ ที่ยาวๆอ่ะนะครับ อ่ะเขาก็บอกว่าซีดานเนี่ย เขาเนี่ยเข้าใจนักเตะดีมากนะเขาเนี่ยมอบความสุขให้กับผมมากมายผมเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของชิซูเลย ทั้งในฐานะบุคคลและฐานะนักเตะ เขาช่วยเหลือผมมากเขาเนี่ยมอบอิสระให้ผมมากในสนามเขามักจะบอกกับผมว่าดูสิมาเซโล ตอนที่นายจะขึ้นไปหมายถึงก็เวลาบิวอัพเกมขึ้นไปนะครับ บิวอัพเกมขึ้นไปเนี่ยจะมีคาเซมิโร่เนี่ยคอยหนุนหลังสนับสนุนนายอยู่ นะครับมันคือแผนมันคือความเข้าใจนักเตะที่ดี ของซีเนดินซีดาน นะครับ ก็ รักทั้งสองชื่นชมทั้งสองและทั้งซีดานนะครับมูริโญ่ด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะนั่นแหละช่วงนี้พี่ฟูก็อ่ะคือเป็นตำนานไว้แล้วนะครับก็จบกับมาดริด ก็ถามว่าสวยไหมผมว่าก็ ส่วนตัวนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรผมว่าก็โอเคอยู่นะครับแต่แต่ว่าตัวแทนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แค่นั้นแหละ ตอนนี้ตัวแทนคือ ต้องบอกว่ายังยังเรียกไม่ได้ว่าเมนดี้เป็นตัวแทนนะครับต้องรอดูก่อนว่าอนาคตจะมีใครเข้ามาใหม่ไหมเพราะเมนดี้คงแทน ต่อจากยุคของอามาเซโลไม่ได้ นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับและปิดท้ายด้วยรีวิวก่อนเกมนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมนะฮะที่อังกฤษคืนนี้เวลาตีสามนะครับเวลาเดิมนะคือมีคนถามผมเข้ามาด้วยนะครับในช่องแชทส่วนตัวนะครับถามบอกว่าพี่เนี่ยเดี๋ยวถ้าสมมติใครตกรอบนี้ไปอ่ะ คือเย่าเยือนใช่ไหมอ่าคือรอบเพลย์ออฟเนี่ยเป็นรอบเย่าเยือนนะครับเกมแรกเลกแรกเรามาเยือนแมนซิตี้ก่อนอีกเลกหนึ่งแมนซิตี้ไปเยือนเรามีคนถามผมว่า ถ้าตกจากรอบนี้เนี่ย จะได้ไปเล่นยูโรป้าไหมไม่ได้ไปเล่นนะฮะ นะฮะก็คือกลับบ้านเลย ไม่ต้องเล่นถ้วยอะไรเลย จะไปลุ้นในลีกเองอะไรประมาณนั้นนะครับ ไปดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของโค้ชเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับ จะไม่สามารถใช้งานโรดี้นะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องพักฟื้นนะฮะเหมือนเดิมนะครับส่วนนักเตะรายใหม่อย่างนิโก้กอนซาเลสเนี่ยก็อันที่จริงอ่ะมีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆและกลับมาซ้อมได้แล้วนะแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะฟิตทันลงเป็นตัวจริงหรือเปล่าก็ต้องมารอเช็คฟิตจนถึงนาทีสุดท้ายก่อนนะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆอย่างรูเบนดิอาสอาเก้นะครับอาออสการ์บ๊อบนะฮะโดกูอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้คือรอเช็คฟิตทั้งหมดนะครับบางคนอาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงบางคนอาจจะได้อยู่ที่มานั่งสำรองนะครับ ฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับของโค้ชอันเช่ข่าวร้าย ที่ผมรายงานไปเมื่อวานลูคัสบาสเกตแบ็คขวาตัวจริงที่เหลือคนสุดท้ายในชุดใหญ่เจ็บนะครับก็ เป็น hamstring พักไปสามสัปดาห์ คาดว่าก็จะเอาบาเบเด้นั่นแหละลงมาเล่นนะครับส่วนในรายของกาบาคาวมิลิเตาอาราบารูดิเกอร์เจ็บเหมือนเดิมนะครับต้องรอพักฟื้น นะฮะอ่ะไปดู squad list กันหน่อยที่อันเช่พาไปเกมนี้ด้วยนะครับก็ผสมผสานกับชุดกาซิยาด้วยต้องใช้เยอะขึ้นคือมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ <coughs> การที่นักเตะเจ็บไปเยอะๆแล้วเราไม่ซื้อใคร นะครับข้อเสียคือ มันไม่ได้ถึงขั้นว่ามีตัวแทนที่สามารถแทนตำแหน่งต่อตำแหน่งได้แต่ข้อดีคือเฮ้ยจะได้เห็นฟอร์มนักเตะจาก Academy จากชุดกาซิยานะอ่าแบบนี้นะครับอ่าผู้รักษาประตูกุกตัวลูนินเซชิโอเมสตรีนะครับกองหลังบัสเกตบัสเกตไปอยู่ผมว่า น่าจะไปแค่ชื่อนะครับคือไม่ ไม่น่าจะได้เล่นนะเพราะว่าเขาเจ็บจนนาทีสุดท้ายนี่แหละนะครับ อ่าบาเยโคฟรานกราเซียนะครับเมนดี้ยาโคโบรามอนราอูลอเซนซิโอโลเรนโซอากวาโดนะครับกองกลางเบลลิงแฮมคามาวิงกาบาเบเดโมดริชชูอามินีไอดากีแลแล้วก็ดานี่เซบายอสนะครับกองหน้าวินิซูสเอ็มบัปเป้โรดิโกเอนริกบลาฮิมกอนซาโลกราเซียนะล่าสุดนะฮะเพิ่งยิงไปใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่นะบอลถ้วยนะครับ อ่ะไปดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดจากเว็บโซฟาสกอร์หน่อยเนาะผมว่าใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมย้ายตัวผมแป๊บนึง นะครับจะได้เห็นกันชัดเจนหน่อย อ่ะโอเคนะครับ เอ่อแมนซิตี้นะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเอเดซอนเอเดซอนนี่เป็นอีกหนึ่งคนนะที่เขากำลังรอเช็คฟิตก่อนนะครับถ้าทันนะฮะก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพราะแมตช์นี้แมตช์ใหญ่มากนะฮะกล้องหลังกวาดิโอนะครับรูเบนิอาสอาคันจีนะครับแล้วก็มาทิวนูเนสขอให้นูเนสเนี่ยลงเลย <laughs> เจอวินิซิอุสหน่อย นะครับอ่ะแล้วก็กองกลางสองคนนะครับก็จะมีโควาซิสนะครับกับแบร์นาโดนะฮะคู่กันนะ อืมไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าถ้านิโก้กอนซาเลสพร้อมเนี่ยผมว่าโควาซิสอาจจะไม่ได้ลง นะครับตัวรุกทั้งหมดนะครับซาวินโยเควินเดอบรอยฟิลโฟเดนแล้วก็เออร์ลิงฮาลันนะครับ ก็ไม่แน่อาจจะเป็นชุดนี้นะครับตัวรุกนะ แล้วก็ฝั่งทีมเยือนของเรานะครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ชนกันคือ <coughs> มันก็แปลกนะ ไอปีที่เจอกันเนี่ย บางปีแม่งแผนเหมือนกันเลย เป๊ป เนี่ยเป๊ปกับอันเช่บางปีก็อาจจะแบบเป๊ปเล่น สี่ สาม สาม แบบเนี้ย แต่ผมว่ามันใกล้เคียงกันมันทันกันนะนะสองคนนี้นะครับจีโบคุกตัวเฝ้าเสานะครับเมนดี้แบ็คขวาวะ <coughs> อ่ะลองมาดูกันก่อนเมนดี้ชูอามินีอาเซซิโอฟรานกาเซียนะครับกองกลางนะครับคามาวิงก้ากับบาเบเด้นะครับกองหน้าโรดิโกวินิซุสนะครับเบลลิงแฮมตัวรุกนะครับแล้วก็จะมีคิเลียนเอ็มบัปเป้หน้าเป้านะครับ ดู number nine ทั้งสอง อันนี้แหละตอนแรกย้อนไปเลยเมื่อก่อนเขาบอกว่าเนี่ยแหละตัวแทนของโรนัลโดเมสซี่ยุคใหม่ ได้เจอแล้ว โอ้ยมันต้องโชว์ฟอร์มมาหน่อยวะ นะ เกมนี้ฟันธงยากมาก ทุกคน คือ เรื่องกองหลังเนี่ย อ่วมพอๆกันแต่เราอ่ะอาจจะเยอะกว่าระดับหนึ่งด้วยซ้ำ ยิ่งบาสเกตเจ็บไปเนี่ยตอนแรกจะมีบาเบเด้ใช่ไหม แต่ไม่แน่นะครับคือแผนตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการคาดการณ์ บางทีอาจจะไม่ใช่แผนแบบนี้หรือว่าบางทีอาจจะเป๊ะเลย นะครับ ผมว่าถ้า เอาเมนดี้ไปเล่นแบ็คขวาเหรอ มันจะ สู้ซาวินโญ่ได้ไหมวะ คราวนี้เนี่ยมันจะเบ้ซ้ายเยอะมากนะทุกคนคือเมนดี้เนี่ยมันจะไม่ขึ้นสุดแน่นอน แต่มันจะมีบาเบเด้คอยที่จะคอยช่วยเมนดี้ได้นะฮะสกรีนบอลอะไรแบบนี้ได้ คือถ้าในใจผมอยากให้บาเบเด้มาเล่นแบ็คขวามากกว่านะครับเอาเซบายอสหรือว่าอภิมดมาเล่นคู่กับคามาวิงก้าเนี่ยอันนี้น่าจะดีกว่า นะก็ลองมาดูกันนะครับว่าเกมนี้ใครจะเล่นแบ็คขวา คือสื่อเขาก็กระพือข่าวนะว่าเกมนี้อาจจะเป็นเมนดี้จริงๆ นะครับอันเช่อาจจะอยากให้แบบ ฝั่งนู้น นะคือ เป็นอ่าฝรั่งเศส connection ให้รับจ่าเลยฝั่งนี้ช่วยเติมเกมรุกนะครับเป็นสเปน connection เออเออใช่จริงด้วยนะครับ มันแน่เกมนี้นะครับคือไม่รู้ว่าสกอร์ไปจบที่เท่าไหร่ <coughs> แต่ถ้ากองหลังเป็นแบบนี้ทั้งคู่นะ ผมว่ายิงเยอะ นะครับ ผมว่าการที่จะไปชนะในซิตี้ที่ซิตี้ได้เนี่ยมันยากมากว่ะ ถึงจะเป็นแบบนี้ก็ตามนะ ผมให้เสมอแล้วกันนะคือไม่ได้กัดฟันด้วยดูจากความเป็นจริงนะครับผมให้เสมอนะฮะ สามสาม สนุกนะถ้ามันเป็นแบบนี้จริงนะสามสามเนี่ยสนุกเลย นะครับ reset ใหม่แล้วค่อยค่อยไปแบบเล่นที่ซานติโกเบเนเบลอีกรอบหนึ่ง <laughs> นะครับทุกคนได้เท่าไหร่พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ และไปฟังบทสัมภาษณ์อันเช่ก่อนเกมกันหน่อยนะครับอันเช่บอกว่ามันเป็นเกมแรกนะที่ ว่าแบบเหมือนเอลกลาซิโก้เลยก็เพราะมันเป็นการเล่นรายการนี้ที่ยิ่งใหญ่มากๆกับคู่แข่งที่ยอดเยี่ยมมากๆมันจะเป็นเกมที่สนุกและสูสีกันนะเหมือนกับเกมอื่นๆนั่นแหละ มันเป็นเรื่องยากมากที่จะคาดเดาว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะมันเนี่ยขึ้นอยู่กับทัศนคติคุณภาพความมุ่งมั่นและบุคลิกของนักเตะ การแข่งขันเหล่านี้เนี่ยเป็นการแข่งขันระดับสูงมาก คุณต้องทำอย่างเต็มที่ในทุกพื้นที่ไม่ใช่แค่พื้นที่ที่คุณอยู่พื้นที่เดียว ระดับ ความฟิตของนักเตะเนี่ยไม่ได้บ่งบอกนะว่าถ้าไม่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะแพ้หรือไม่แพ้คุณต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่ นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเกมแบบนี้แมนซิตี้เนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรปและ ปัจจุบันเนี่ยมีโค้ชที่ดีที่สุดในการแข่งขันนี้ด้วยมันเป็นเรื่องยากที่สุดที่เราเนี่ยได้เจอนะกับพวกเขาเนี่ยแต่เราเนี่ย คิดว่าเราสามารถสู้และแข่งขันได้แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ก็ตาม <coughs> วันนี้เสียงผมไม่ค่อยดีอะไรขออภัยด้วยนะครับ เอออย่างที่อันเช่บอก ผมว่ามันก็ ไปประมาทก็ไม่ได้ ประมาททั้งประมาทนะทั้งประมาทก็ไม่ได้ นะครับ ต้องสู้สุดๆจริงๆ จะอ่วมยังไงมันก็ต้องใช้ชุดที่ดีที่สุดเท่าที่มีแบบนี้แหละ นะครับ อ่ะ อย่างที่ผมเคยพูดไว้นะถ้าเสมอออกมา จากในบ้านเขาได้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดละ แต่ถ้าชนะได้คือโบนัสเลย นะครับ อ่าโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยสดหลังเกมแน่นอนแต่ไม่ใช่หลังเกมทันทีนะเป็นอีกหนึ่งวันหนึ่งนะครับเป็นช่วงเย็นๆนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับยังไม่รู้ผลเป็นยังไง นะฮะก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับก่อนจากไปอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆนะครับขอวิงบอลจริงๆนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันสดหลังเกมนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ